อ่ะดูดิ
เฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้ ระวังนะเว้ย
ไม่ไม่ไม่ no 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 no
อย่านะอย่าอย่าอย่า ยอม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 
อะไรอ่ะ
มันมาปัดธงออก
พี่พี่พี่
มีแต่ผู้หญิงนะปล่อยลง
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ดิพี่ ทำไมทำงี้วะ
เฮ้ย
ไม่ไม่พี่ขอขอ
เฮ้ยส่งขอร้องขอความช่วยเหลือไป
เหี้ย
อย่า
พี่พี่พูด